สวัสดีครับอยู่กับช่องมาเราสตูดิโอครับวันนี้เรา จะ วันนี้ผมเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของเผ่าพันธุ์ที่ใหม่ที่ เข้ามาในเกมนี้ที่มีชื่อว่า Sinner ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะทำยังไงถึงจะเป็นได้ อย่างแรกเนี่ยคือ คุณพอคุณเกิดมาเป็นวิญญาณใช่ไหมแล้วคุณก็มาตรงสะพานสองสะพานนี่ คุณจะไม่ได้ตรงฝั่งไหนที่จะมีประตูนรกโผล่ขึ้นมา ถ้าคุณเห็นประตูอะไรสี ประตูอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาแล้วมัน เอ่อ แบบ อ่าเปิดอยู่อะเออใหญ่ๆตรงเนี้ย ใหญ่ๆอะเออ กดวิ่งเข้าไปหามันแล้วก็กด E ค้าง แล้วมันก็จะพาคุณไป ในโลกของ นรกก็คือมันเป็นประตูนรกเนี่ยเนี่ยพาวา Sinner ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ ถือว่าเท่ใช้ได้เท่ใช้ได้แต่ผมก็ยังไม่ตัดใจที่จะเป็น ใช่ผมไม่ยอมตัดใจที่จะเป็นไวเซิร์ช โอ้ยแหลกแหลกแหลก ถามว่าไม่ผมแหลกเอ่อว่าผมโหลดเกมอยู่ ไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อว่าเกมอะไร จี ที อี โอ้ยโอ้ยแหลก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  มาเคาน์เตอร์ โอ้ย โอเค ปิดเสียงเพลงทิ้งเลยโอเค ในนรกเนี่ยผมอธิบายนะผมเคยเข้าไปอยู่ นะครั้งหนึ่งและผมบอกเลยมันมีผู้คุมนรกเนี่ยที่เหมือนเอาไอ้ไอ้ตัวแอจูกัสเนี่ยมาปรับ ใหม่ให้มันมีแค่ไอ้ขนตรงเนี้ยเป็นสีส้มแล้วก็มีตรงมือตรงเนี้ยมันจะเป็นสีส้มเนี่ย เพื่อให้ดูเหมือนผู้คุมนรกแต่เอาจริงแล้วไม่เหมือนแอนิเมะ ผมยังจำได้ตัวนรกในอนิเมะ ถ้าไม่ผิดผู้คุมมันน่าจะไม่มีท่อนล่างหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ แต่ในเมื่อคลิปมันดูสั้นไปผมก็จะมา บอกที่ใครแนะนำที่ผมแนะนำสำหรับทุกคน ที่ผมเคยเอามาทั้งหมดนะผมแนะนำอันนี้เพราะมันมีท่าดัสที่เป็นอมตะได้ สักนิดหนึ่ง และอันนี้เนี่ยมันจะทำ damage กับศัตรูคล้ายๆพิษอะ Z เนี่ยก็เป็น Age เขาไม่รู้เหมือนกันนะความสามารถท่านี้คืออะไร ถ้าจะไม่ผิดน่าจะทำให้ ตาศัตรูแบบเอ่อมองไม่เห็นนะแบบนี้ โอ้ยมันไม่ได้เพิ่มอะไรให้เลย อ่ามันโอเคผมก็จะมาบอกด้านของเรื่อง เปลี่ยน หน้ากากเปลี่ยนหน้ากากไว้เซิร์ชยังไงอย่างแรกคุณก็มาที่เซเว่นเหมือนเดิมเลย เซเว่น ถ้าเกิดคุณอยากจะแบบเปิดโหมด Vasto Lorde ของไวเซิร์เนี่ย คุณต้องเลเวลสามสิบก่อน ผมได้ยินคุณมาบอกแบบนี้เออ อันนี้เปลี่ยนสีหน้ากากก็ reroll เรียสึ color reroll mask เป็นหน้ากากแหละเออ โอเค ไม่มีอะไรมากคลิปนี้สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ บาย